ดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องแคบเขาขาดนะฮะทุกคน ผาจูบกันนะฮะ ตัวนี้น่าจะขึ้นอยู่กับยังขึ้นอยู่กับอำเภอจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะครับ พอดีผ่านมาจะไป แม่ฮ่องสอนนะฮะทุกคน แวะกินข้าวนะครับ ข้างในก็คือจะเป็น ผาจูบกันเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า ผาจูบกันมันจะเป็นยังไงนะทุกคน นะฮะนี่ก็คือด้านนี้ก็คือจะเป็น พวกร้านอาหารอะไรต่างๆนะชากาแฟมีหมดนะครับทุกคน นะฮะส่วนข้างใน โอเคมีห้องน้ำนะครับ มีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับดอยออบหลวง ผาจูบกัน อ๋อทุกคนเขามีจุดกลางเต็นท์ด้วยนะ ครับทุกคนเขามีจุดกลางเต็นท์ด้วย อ๋อ cannot swimming นะครับ สงสัยจะเป็น จุดกลางเต็นท์สำหรับเจ้าหน้าที่ละมั้งหรือว่า แบบใครที่ต้องการกางเต็นท์นะทุกคน นี่เป็นแม่น้ำ ชื่อแม่น้ำอะไรไม่รู้นะฮะ นู่นนะต้องเดินไปทางโน้น เนี่ยจุดกลางเต็นท์ตัวนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะฮะร่มรื่นมาก นะครับเอ๊ะแต่เหมือน ถนนจะทรุดอะทุกคน แถวเนี้ย ถนนจะทรุด จะพาไปดูผาจูบกันนะฮะ ว่าผาจูบกันเนี่ยเขา เป็นยังไงนะฮะ คน ตัวนี้คือทางเข้านะฮะ เป็นทางเข้า ดินแดนก่อนประวัติศาสตร์ เหลือ150 เมตร ถ้าเดินมาก็ประมาณ350 เมตรนะครับ นี่นะฮะ ตกใจนึกว่าโทรศัพท์หาย โอ้โหร่มรื่นมากนะครับ เนี่ยระหว่างทางเดินไปทุกคน โอ้โห แบบ ตอนนี้จะถึงแล้วข้างหน้ามั้ง เนี่ยนะฮะก็สามารถ ชมวิวอะไรต่างๆได้ ธรรมชาติทุกคนยังสมบูรณ์อยู่เลย แต่กอไผ่เนี่ยมันช่วยดินสไลด์ได้ไหมผมไม่แน่ใจนะฮะทุกคน กอไผ่อะช่วยดินสไลด์ได้หรือเปล่า ระวังถนนลื่นว่างั้นนะฮะ เนี่ยน่าจะมาถึงแล้ว อ๋อต้องเดินไปอีกโน่นสะพานไม่อยู่สะพานข้างบน อ๋อดูตรงนี้ นี่นะฮะทุกคนครับตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะ ตรงผาจูบกันนะฮะ นี่ก็คือแม่น้ำแม่แจ่มนะฮะที่ไหลมาจากทางแม่ฮ่องสอนนะฮะทริปนี้เป็นทริปแม่ฮ่องสอนนะทุกคนก็เดี๋ยวจะพาเดิน พาดูนะฮะทุกคนพาเที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน นะฮะ นี่คือจุดแรกนะครับที่มาจอดถ่ายดูนะฮะก็คือตรงผาจูบกันผาจูบกันเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของก้อนหินสองก้อนนะฮะหันหน้าเขาแบบเกือบจะชิดกันนะครับ แล้วก็ข้างบนอ่ะก็คือสามารถเดินขึ้นไปได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเดินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีเหมือน trekking อ่ะทุกคน นะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีจุด ตรงนั้นนะฮะแล้วก็สามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้เลยนะฮะ อ๋อข้างบนก็จะเป็นถนนอีก step หนึ่งเห็นรถวิ่งทุกคน เป็นถนนน่ะข้างบนน่ะ ถนนที่พวกเราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ นี่ นะครับโอ้โหน้ำไม่น่าเขาบอกว่าน้ำมันไหลแรงนะฮะทุกคน ไหลแรงแล้วก็หินเนี่ยเป็นแท่งเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะ ลักษณะของหินนะฮะเป็นแท่งขึ้นมาเลย นะครับ มีตรง จุดตรงชมวิวอะไรด้วยนะฮะทุกคนสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ นี่โอ้โห นะครับ ผาจูบกันนะฮะ ใครผ่านมาก็มาแวะได้นะฮะ จุดสังเกตง่ายๆ เลยนะฮะ จะมีพวกร้านข้าวร้านอะไรอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน นะฮะ แล้วก็เดินเข้ามา ชาวต่างชาติเสียค่าบัตร 100 นะฮะ ส่วนชาวไทยนะฮะ ก็ 20 บาทนะครับ นะฮะ ก็จะช่วยกันไปนะฮะ ค่าบำรุงสถานที่นะครับ โอเคนะฮะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ